สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาชมดอกไม้อีกแล้ว ช่วงนี้คือหลังจากแล้งไปนานนานนะคะ ฝนเริ่มตกลงมาใช่ไหมมะลิค่ะมะลิก็ออกดอกกันเต็มเลยนะคะ ตรงนี้มุมนี้คือมุมดงดอกมะลิของปานะ ปลูกทั้งหมด 5 ต้นด้วยกันนะคะ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็พอหมดดอกเราก็คอยตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้เขาไม่เลื้อยไปเลอะเทอะนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไม่ตัดแต่งเนี่ยเลื้อยเลอะเทอะมากเลยค่ะรกนะคะ นี่หอมมากนะ อันนี้เป็น มะลิร้อยมาลัยนะคะมะลิลาค่ะ หอมมากมายอ่ะปลูกเองนี่คือปลอดสาร 100%ไม่มียาฆ่าแมลงใดๆ ไม่มีปุ๋ยเคมีใด ๆ เลยนะคะ คือรดแต่น้ำช่วงหน้าแล้งพอช่วงหน้าฝนนี่คือไม่รดน้ำเลยนะคะ นี่คือที่เห็นดอกบานหลาย ๆ ดอกเนี่ยคือเมื่อวานลืมเก็บค่ะ คือปกติเราจะชอบเก็บตอนเย็น เพราะว่าดอกตูมเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตอนเช้านะคะ เนี่ย ตอนเช้าเห็นอย่างนี้ก็ดูว่าใหญ่แล้วใช่ไหมพอตอนเย็นจะใหญ่กว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเดินเก็บเพื่อเอาไว้ร้อยมาลัยไหว้พระนะคะ เนี่ยเห็นไหมคือเลี้ยงง่ายมากนะคะ ทุกคนเขาชอบแดดจัดนะมะลิคือต้องแดดจัดนะคะ ถึงจะออกดอก เดี๋ยวใครแบบเอ๊ะทำไมของเราเราเลี้ยงไม่เห็นออกดอกนะคะ คือต้องให้ได้แดดจัดนะ ตรงนี้ที่มองว่าอาจจะร่มนะคะร่มแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ร่มทั้งวันนะแป๊บเดียวแค่เงาต้นไม้บางช่วงบางช่วงของเวลานะคะ นี่เรามีปลูกซุกๆอยู่ตรงนี้อีก แต่ว่ากอเนี้ยคือที่มันดูเล็กกว่าคนอื่น เพราะว่าเราตัดลงไปกุดเลยนะคะ ตัดติดดินเลยอะ่ะแล้วเขาก็ไม่ตายหรอกนะ พอได้น้ำฝนเขาก็แตกขึ้นมาพร้อมกับ ดอกเลยนั่นเองนะคะ ปลูกแทรกแทรกแซมแซมกันเลอะเทอะมากเลยเนี่ย ปลูกแทรกกับต้นแก้วแล้วก็จะบอกว่ามะลิเนี่ยเขาเป็นยาด้วยนะคะ ก็คือสรรพคุณเท่าที่จำได้แล้วกันนะคะบำรุงหัวใจเป็นยาเย็นแก้ร้อนนะคะ ทานแล้วทำให้ชุ่มชื่นหัวใจทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาเป็นอโรมาด้วยนั่นเอง ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่า มันก็มีชาดอกมะลิเช่นกัน เราก็สามารถที่จะเก็บมะลิสดเนี่ย ไปล้างน้ำนะคะ ก็คือแค่แบบล้างฝุ่นออกนะคะ แล้วก็เอาไปลอยน้ำดื่มนั่นเองค่ะ
ปาเองก็เก็บไปลอยน้ำดื่มเช่นกันนะคะ แต่แนะนำดื่มไม่เกินวันละ2แก้วนะคะ เกินนี้อาจจะมีอาการคลื่นไส้ได้นั่นเอง